สวัสดีครับพี่น้อง
เสื้อสิบเอ็ดตัว
โอ้ย
ลูกก็เป็นหลอกของ
ยายปวดร่างปวดเอวยายก็เลยซื้อมา
น้ำสีแดงจึงคือเป็นรอย
ทีแรกยายว่าจะไปหาเก็บเห็ด
สาวยายจะ
หาเห็ดก็ได้เห็ดหาเงินก็ได้เงิน
โอ้ย ไปหาเงินทำไม
ก็ได้คำมาคำพูยายนี่แหละ
เอามาแบ่งลูกหลานเลย
พอได้กินกระเตียว
อิหยังก่อ
ไม่ได้กินกระเตียว
กินหยังก่อ
กระเตียว
กระ
ว่ายังไงก็แตว
กระเตวเนี่ย
มีเสียชีวิตตัวรอยแกทุกวันเลย
ก็ กระเตวเนี่ยภาษาเสริงสางบ่
ผม
ปะไอเอก
แก
ไอเอก
เสียตัว
ไอเอก กระเตวภาษาเสริงสางหรือภาษาสุรินทร์
ภาษาสุรินทร์
สุรินทร์บ่
ไปเลย
และรักษาผิวพรรณ ความแล้วซะฝ่ามือกับกูสี่กัน
เอา ว่าอีภาคมึงเอ้ย
เราทำเบียคนลุงคนชันและเบียคนไวอ่ะ
อิหยังก่อ เรื่องหยังก่อ ยอมรับซะ
บอกเขาไป เขาใครใครออก
โอ้ยหยัง
เอ้ยข้อเสียมันสายพานลงสี
ของของเขาใครออกไป ความลับซะมาจากสีน้าใช่ไหม
ของเขาค่ายออก
ไอ้เจ้าไอ้เจ้ามาไหมเนี่ยไอ้ ยอมรับซะฝ่ามือกับกูสี่กัน
<laughs> ส่งกูสิบ่ปิว
โอ้ยเรื่องสีเรื่องเพิ่มไม่มีแห้งค่ะแต่ว่าฟิว
บ่บ่แม่นบ่แม่นอยู่ดอก
ว่าฟิวดอก
ส่องพ่อส่องไอ้กัดไส้ติดไอ้ยะอยู่
มันหนักว่าฟิวแต่ว่ามึงอะฟิว
เอาบ่
วะขันช่องไหนบ่เคยเว้าสีปิวดิ
บ่ YouTube
ต้องเว้าสีด้วยเหลือช่องนี้
แม่นบ่
แล้วมันก็จะเป็นปกติ
บ่อัน YouTube เขาเจ้า
ช่องไว้กันล่ะแล้วเว้าดูแล้ว
แม่นบ่
มันโปรตีดอกไงมันเป็นภาษาอังกฤษ
อัน
แล้วเรากับไปอุทธรณ์กับอีพันฟังเราอุทธรณ์
ฝ บ่ฝรั่งฝ ฝรั่งเขาแปลบ่ออก see แปลว่าเห็น
ก็เห็น
see แปลว่า
โอเคเพราะว่ามันเป็นภาษาอังกฤษ ไอ้
see แปลว่าเห็น look เนี่ย look look แปลว่าอะไร
ลุกไปว่าลุกไปว่ามองดู
ฮะ
มองดู
ลุกบ่แม่นยืนบ่
อันนั้นจะ stand up
อะติ
ไปเลย ลุกแปลว่ายืน
เอา ลุกบ่แม่นยืนบ่
มองดู ภาษาอังกฤษมองดู
มองดูบ่
เออ
ปาโรงเรียนเจ้ามาเก่งแท้
ดู
บาดอีหลีบ่
เออ
stand up นี่แปลว่าขนแขน
โอ๊ย ไม่อยากคือคนแขน
stand up <laughs> บ่เคยฟังเพลงบ่เคยฟังเพลงบ่เคยฟังเพลงวัยรุ่นบ่
ไม่เป็นอย่างแปลว่า
คนแขน stand up บุ้ย
โอ๊ยมาเก่าเนี่ย
<laughs>
เก่าแล้วมันเก่าเก่า ไอ้เดี๋ยวมาทำ
Stand up stand up stand up ปวดตดทีไรขนแขน stand up
โอ๊ยเท่านี้
<laughs>
แล้วจะรับแฟนพอดีเลย แล้วจะรับแฟนพอดี
อันนี้ อันนี้เต้นใหญ่ครับผมมันไม่ใหญ่ธรรมดาเด้พี่น้องใหญ่ใหญ่
เดี๋ยวบอกกัน บ่มีผู้ใดเขาอยากอยู่น้ำแล้ว
เพชรโนนตุนครับเขาเอิ้นว่าเพชร
ออกไว้แล้ว
เพชรโนนตุนครับ เขาคือรับบ่ได้
เขาอยากไล่เขา
<laughs> ไปลาบมาบ่ ลาบมา
ลาหมาที
ขอได้ยินน้องลองสิล่ะเคยลาบมา <laughs> สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์ครับตอนนี้ เราอยู่ที่ สวนน้ำดีดีปาร์ค อำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรี บรรยากาศด้านหลังนะครับพี่น้อง ก็สิไปเต้นไปเต้น คือตลาดนัดนี่แหละครับพี่น้อง สร้างสรรค์ผลงานลำเพลินโชว์ สวัสดีครับสวัสดีครับเตง สวัสดีครับเตง เมื่อวานมีคนมาขอซื้อเสื้อเยอะมากเลยมันหมด เอ็กซ์ แอล หมดว่าสั้น เขาจะได้ เอ็กซ์ แอล <coughs> มาเยี่ยมอ่า บ้านบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับวันนี้ได้ยังกินข้าว
กำลังมาเดินอาหาร
ฮะ
กำลังมาเดินอาหาร ได้เสียกำลังเร็ว
เออขายเสื้ออยู่นะฮัน ตอนนี้เสื้อเสื้อเป็นธีมเป็นเป็นธีมของเอ่อสงกรานต์นะครับ มหาสงกรานต์
แต่เมื่อแล้วลูก
เสื้อฉูดฉาดหลากหลายสี
นี่เหลือสีสี สีแดงสีน้ำเงินสีม่วงแล้วก็สีเขียว
เรือสีแดง
สีน้ำเงิน
สีน้ำเงิน
สีม่วง
สีม่วงข้างหลัง
สีเขียว
สีเขียวอยู่ใส่
นี่บ่มีไปใส่
ไปไปหน่อยก็งาม แบบแบบเนี้ยใส่เนี่ย มันเป็นเสื้อเชิ้ตเป็นเป็นเสื้อเชิ้ตนะครับเป็นเป็นเป็นผ้า
ผ้าใบ
เป็นผ้าอะไร
ผ้ามันวาว
ผ้ามันวาวนะครับ ขายขายออนไลน์
หมดแล้ว
เออใครอยากสั่งสั่งเสื้อได้ที่เพจนะครับ เสื้อจะอยู่ที่เพจนะครับรัตนาพรแบรนด์เนาะ
รัตนาพรแม่
อันอันนี้เป็นในส่วนของวันนี้นะครับวันนี้วันนี้กำลังทำแล้วเราก็เสร็จแล้วนะครับนี่ ค่อยว่า บ่หนูกับงัว อีหลี มาน้องมาเด้อพี่น้องกินข้าว เพิ่นกินข้าว ฟาดบักตาลก็มี บักตาลเป็นระบาดช่วงนี้ เดี๋ยวเพิ่นเอาบักตาลมาฝากกัน เริ่มแสดงแล้วนะครับตอนนี้เวลา สี่ทุ่มตรง นะครับเริ่มที่เวลาสี่ทุ่มตรงนะครับ น่าจะเลิกอยู่ที่ประมาณดึกดึกดึก ดึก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  เคยลาบมา <laughs> อันนี้เสียงอัน อันนี้เสียงไอ้แก้มพี่น้อง แก้มนะครับสภาเด้อตอนนี้นะครับ ไอ้แก้มไอ้แก้ม พี่แก้มลาบงัวจังมือแล้วนี่ พี่แก้มลาบงัวหลายมือแล้วพี่น้อง นางเอกเอมี่นางเอกเอมี่ลาบลาบไปคัดทหารได้บู นางเอกเอมี่ลาบไปคัดทหาร <laughs> น้อง เอมี่ลาบไปคัดทหารมาสั่น <laughs> ฮะ บ่ล่ะ <laughs> เอ้า แม่หน่อยก็เสื้อตาตีตาล้านเนาะ <laughs> โอ้ยบอกซื่อๆ เขาเป็นยิ่งแท้แหม่ เขาพาตัดโดนแล้ววะ <laughs> น้องก็ว่าน้องเป็นยิ่งแท้น้องพาโดนแล้วน้องว่างศิลา <laughs> น้องน้องไม่สบายนะครับน้องน้องไม่สบายน้องลาป่วยนะครับพี่น้องครับ เอาว่าน้องหัวมวนครับพี่น้องโดนๆพ่อกัน ฮะ กระเบื้องบ่ออกเนาะ เอาพี่น้องเพียงลิขสิทธิ์ครับพี่น้องครับเดี๋ยวเอาไปสนิทสักก้อนพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ เนาะไม่เยี่ยมยามถามข่าวนะครับ ที่เต็นท์น้องอุ๋งอิงนะครับวันนี้ที่ สวนน้ำดีๆ ปาร์คหนองแคสระบุรีครับคืนนี้เลิกดึกดึกดึกพรุ่งนี้เจอกันที่ สุพรรณบุรีนะครับอีกหนึ่งคืนนะครับ แล้วก็ติไว้โค้งขึ้นอีสานบ้านเฮาครับพี่น้องพี่น้องทางอุดรธานีสองคำสองคืนเด้อแปดกับเก้าเมษายนพอกันครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ